สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมZombie Escape นะครับ กับ ด่านอะไรอีกวะเนี่ย อ๋อ แทงเหล็กแทงเหล็กนี่ไง ตอนนี้มีอยู่ 5 คนนะครับ ซึ่งผมเห็นอีกห้องเนี่ย
สวัสดีครับ
20 กว่าคนนะ ก็เดี๋ยวพอเขา
ครับ
จบเกมปุ๊บนี่เดี๋ยวเขาก็จะมาห้องนี้กันเองแหละ แล้วก็เหมือนเดิมนะเราจะไม่พูดนะครับ ซึ่งเราจะเงียบๆเข้าไว้มันขึ้นยากจังวะ ฉันขึ้นได้ <laughs> ตามฉันมาสิฮึบระฮึบระฮึบฮึสะฮึอุบปะปะจ้าอะอา เย่ เฮ้ยสไลด์เปิดเพลง ผมชิงเปิดก่อนเลยเพราะเดี๋ยวมันต้องมีคนเปิด แล้วก็เอาไปโยนไกลๆอ่ะกูนกหู ฮึบตีเด้ไม่จะโยนลงไปเลยเนี่ย โยนไกลๆเลย โอเคเราจะจุกที่เดิมนะครับตรงนี้แหละปลอดภัยสุดแล้ว เย่แล้วก็ผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับไม่มีใครจำผมได้แน่นอนอ่ะเฮ้ยจะเฮ้ย
Hello? Hello?
Hello
Hello?
Hello my friends อันแน่อันแน่จะจุกตรงนี้เหรอไม่ตรงนั้นพื้นที่ฉัน
Hello?
อย่าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ จ้องหน้าฉันดูหน้าฉันฉันเครียดขนาดไหนฉันซีเรียสเรื่องนี้นะ
Hello?
อย่าจุกตรงนั้นนะเดี๋ยวลองดูนะ
สวัสดีครับ
Hello?
มีใครเป็นคนไทยไหมครับ
มีใครเป็นคนแต่งไหม
Hello?
พี่หรือว่าเราจะ
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่ใช่คนไทย
อยู่ดีครับคือผมอยากเล่นกับคนที่คุยรู้เรื่องนะครับผมอยากคุยกับคนอื่นไงเข้าใจไหมฮะแต่ว่า
คุณพูดภาษาไทยได้ไหมครับ
พูดไทยไม่ได้
ส่วนใหญ่ก็เจอแต่แบบ
โอเคครับ โอเคครับ
อีลุงตุงนางหน่อยอ่ะงั้น เรา <coughs> ทักทายแล้วกัน เมียว
เมียว ว้าวแมว
เมียว แมว
ว้าวแมว
แค่นี้ก็ไม่มีใครจำได้นะครับ ใช่กูพูดภาษาคนไม่ได้แล้วเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเขารู้กันถ้ามีเครื่องเปลี่ยนเสียงเหมือนคนนั้นก็ดีสิ
ใครมีปืนเหรอครับ ใครมีปืนเหรอครับ
เมียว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 แปลก็คือไม่รู้เหมือนกันครับพูดภาษาแมว
ไปพี่ไป
ใครมีปืนเหรอครับ
พี่ไปครับพี่ไป เอ้ยใช่พี่ไปเปล่าครับพี่ไปเปล่าครับ
ไม่มีพี่ไปนะ
นี่กูเป็นแมวแล้วเนี่ย
ใช่พี่ไปเปล่าครับใช่พี่ไปเปล่าครับ
ยังมันแค่สงสัย
ใครอะครับ
ยินเมียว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 
มันแค่สงสัย อย่างก่อน
ได้ยินครับ น่าจะไม่ใช่นะ
ขอบคุณมาก
พี่ไปอยู่
ว่าแต่เขาเคยทำเสียงเมียวเมียวด้วยเหรอ
ก็ทำอยู่เนี่ย
พี่ไปอยู่เซิร์ฟ
Nice.
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
พี่ไปเขาอยู่เซิร์ฟเอเอเซิร์ฟเวอร์อะไรนะเซิร์ฟเวอร์ยุโรปนะครับ ผมเพิ่งไปเจอเขามาเลยเนี่ย
อ๋อ
เมื่อไม่นานนี้ แล้วผมก็ย้ายมาเอเชียแล้ว
จริงๆก็อยู่ตรงหน้ามึงนี่แหละแต่ว่าเราจะไม่พูดนะครับ
พี่ไปเขาอยู่เซิร์ฟเวอร์ ยุโรปครับ
ไม่ผมอยู่ทุกที่ตรงไหนมีคนผมก็ไปอ่ะ
กี่คน
เดี๋ยวเจอก็ไปหานะ
กี่คน ห้องกี่คนห้อง
11 คน
เซิร์ฟห้องกี่คน
เมียว
จะ อะไรนะครับ
หนักเมียวเมียวหนักเมียว
ไอ้เมียวเมียวนี่เสียงมันค่อนข้างที่จะคล้ายๆเลยนะ
เออคล้ายๆอยู่เมียวคล้ายๆ
ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่นะ เสียงอะ
ไม่ใช่นะ
Nice.
Nice ดีดีดี
ใช่นะไม่ใช่นะเมียวเนี่ยคือ
Nice. Hello?
<laughs> เหมือนแบบมึงคือตัวแก้ต่างให้กูเลยขอบคุณมาก
Nice.
เออ
Hello?
ไม่มีคนชื่อไปในห้องนี้ มีแต่แมว
Hello?
เอาละครับตอนนี้มีอยู่13คนนะครับน่าจะกำลังเดือด
วาย
คนนี้นี่เหมือนคุยรู้เรื่องนะครับคนนี้เนี่ยคุยรู้เรื่องผมว่าถ้าเกิดผมเล่นกับเขาเนี่ย
ไม่มีลำโพงครับผมไม่มี
ผมน่าจะคุยกันได้นะคุยกันได้คุยกันได้
ไอคนที่ทำเสียงเมียวเมียวเมียวเขาใส่เสื้อ triple jump ด้วย
<laughs>
มีความสงสัย แล้วคนที่ทำเสียงเมียวเมียวเมียวชื่อลุงสุด
Hello.
ไม่ใช่นายคิดไปเอง
ใครต่อยผมใครต่อยผม
นายคิดไปเอง
มันไม่ได้อยู่ข้างบนนะครับลำโพงอะ เมียวเนี่ยมันคุ้นมากเลยนะแล้วก็ใส่เสื้อ triple jump ด้วย
เฮ้ยคนใส่ double jump มีเป็นร้อยไม่ใช่แค่พี่ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว
น่าจะไม่ใช่หรอกมั้ง
เออน่าจะไม่ใช่หรอกกูล่วงแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเขาอยู่ตัวเหลี่ยมนี้ของเขาด้วย
ไม่ใช่ตรงนั้นมันที่ใครก็จุกนะ
มีความรู้สึกว่าอาจจะใช่นะ
ไม่ใช่
ทำไมทุก ผมกากมากเลยเนี่ยผมกาก
คิดไปเองคิดไปเองน้องคิดไปเอง อุ้ยกูหลุด
โอเค
ช่วย
เฮ้ยไม่ตัวจริงวะเนี่ย
เปลือกกด อุ้ยแล้ว
เอาแล้วที่ผม แล้วคนที่ผมเผลอไปเจอแล้วคนที่ผมไปเจอที่เซิร์ฟเวอร์ยุโรปเนี่ยใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครต่อยผมอ่ะ
ลาก่อน ลาก่อน
แย่แล้วมันมีคนต่อยผม
ดีมากนั่นแหละต่อยมาโอ้ยต่อยอยู่ ต่อยยุงตาย
เจอที่เซิร์ฟเวอร์ยุโรป
แล้วไม่บอกว่าอยู่ข้างฉัน มัน warp มาได้ไงอ่ะปกติมันต้อง ไอ้นั่นดิมันต้อง warp ไม่ได้ตอนที่อยู่ใกล้ๆคนดิ นี่แน่ นี่แน่ไอ้นี่ก่อนเลยมึงจะตายแล้ว เป้าหมายของฉัน ตายไปสองตายไปสอง ไปสามเก็บสามเก็บสามบะหมี่เกี๊ยว เวทเอ้ยเวท แล้วมันเกิดด้านหลังผมได้ยังไงเนี่ย จะไปไหน ตามติดด้วย ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ฆ่าไปหลายตัวแล้วไม่น่าจะยาก โยนดีมากดีมากๆเลยเหลือ10 คนนะตอนนี้อะไรวะไม่เกิดมาคือแบบว่า
โอ้
อย่าไปจับแต่
พี่ไปมาว่ะไอ้เหี้ย
ไม่บอก
แต่ไอ้เหี้ยพี่ไปที่ไหนวะ
ไม่เราจะไม่คุยด้วยตายคนแรก <laughs> ยุงมันเกิดด้านหลังผมเฉยเลยครับไม่ดิสมมติมันสิงร่างผมเลยอะ แบบเนื้อแนบเนื้อ แล้วเมื่อกี้อะไรกันนะ เอาละในเมื่อเราตายแล้วนะครับปึ๊บเราจะปิดเสียงเอ้ยตรงนี้หวัดดีนายมาทำอะไรอ่ะ ให้เรามาช่วยไหมนายหาของอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เหมือนไม่มีปืนพกด้วยนะจุกไม่ได้ โอ้โหจุกด้วยความเร็วสูงซะด้วยสงสัยจะมี skill จุกที่ใช้ได้นี่นายอ่ะ แต่ไม่ต้องห่วงพวกกูมาแล้ว โอ้ยดูดดูดปล่อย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยจูเก่งจูเก่งโอ้ย จูเก่ง กระสุนมี3 นัดจูเก่งจูเก่ง จูเก่ง เฮ้ย เรียบร้อย ไม่ได้เกณฑ์ตัวนี้ของฉันน่ะนายไปหาที่อื่น ผมเป็นคนผมเป็นคนเพื่อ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 นเราเป็นคนปล่อยไข่แป๊บ นี่นายกูวางไข่ มึงขึ้นมามึงต้องเหยียบอะอย่างน้อยๆ โหลทองโหลทองมาเอาเร็วมาเอาเร็วโหลทองโหลทอง ดูจากที่อีเด็กนี่มันเปิดไมค์คุยนะครับน่าจะคุยตลอดทางเลยมั้งผมเลยปิดเสียงไว้แล้วนะครับน้องโทษนะ ปล่อยไข่ปล่อยไข่ปล่อยไข่เยอะตัวไข่ไข่3 ฟองแล้ว ไข่3 ฟองแล้วไอ้นี่โอ้โหพยายามยิงเหรอ นายดูตาแล้วนะ นายต้องมาเหยียบไข่แล้วตรงนี้ นายช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย เต็มหน้าเลย โอ้ยกูคนไง นายเราคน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 เบื่อ คนไงคนต่อยแวกเลยแน่เอกไปเลยเหรอ เฮ้ยรถไฟเคลื่อนที่แล้ว เพื่อนช่วยด้วย ช่วยด้วยเพื่อน เพื่อน ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยมึงก็ยับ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  ยับยับ โหลมันน่าจะหายหมดแล้วโหลโถ โอ้ยังมึงยังเหลืออีกเหรอกูต่อยไปขนาดนั้นเพื่อนขอขึ้นรถไฟด้วยต้องหนีขึ้นรถไฟครับต้องหนีขึ้นรถไฟ หนีขึ้นรถไฟแล้วก็ปล่อยไข่แป๊บ จะออกแล้ว ง่ายถ่ายคล่อง ปล่อยไปแล้วหนึ่งปล่อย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  แหละเพื่อน เพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยอีแหละช่วยด้วย ช่วยด้วยตบตกรถไฟ นี่แน่ หวัดดีพี่น้อง ยิงกู เน้นเน้นเนื้อเนื้อ จังจังเบอร์ เนี่ยผ่านแล้วคนโอ้โห คือยุงตั้งเยอะอะไรกันวะ เปิดเสียงแป๊บ
ไปมาฮัลโหลพี่ไปมา
เฮ้ยที่3ว่ะครับ
โอ้
เจ๋ง ฆ่าคนไป5คนเป็นไง
ไม่เคยเห็นพี่ไปหรอกครับเคยเห็นพี่ไปเหรอ พี่ไปเล่นต่อกัน
อะอะไรนะไม่ทันฟัง <laughs> ผมไปเปลี่ยนชื่อแป๊บหนึ่งครับตอนนี้มีคนจำได้แล้วชื่อนี้ไม่ได้ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับมาห้องนี้14คน แล้วก็ยังไม่ได้เริ่มเกมด้วยเราเข้าไปหวังว่านะหวังว่าคงจะไม่ตบกันอยู่ใช่ไหม <laughs> มันเคยมีนะที่ว่าผมเข้าไปปุ๊บนี่มันเกมคือเกมมันเริ่มแล้วครับแต่ว่าเรายังเป็นคนไงคือถ้าเราเข้าห้องที่ว่าเกมมันเริ่มไปแล้วเนี่ยเราจะกลายเป็นยุงเลยนะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราเข้าไปตอนที่ว่ามันเพิ่งเริ่มแมตช์ไงแล้วเราอาจจะเกิดเป็นคนได้นะครับ ขอให้เกิดมาปุ๊บนี่เขาตบกันแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวไม่กำลังนวลกันอยู่กูเข้าไปกูโดนตบตายนี่กูไม่เอานะออกก่อนไปเล่นห้องอื่น16โอเค
ด่าหน้า มาหมอ
เปลี่ยนชื่อแล้วห้องเดิมเลยคนเดิมด้วย
พี่ไปจริงเปล่าวะ พี่ไปจริงเปล่าวะ
พี่ไปจริงเปล่าวะ
แล้วเขาจะตั้งชื่อว่าอะไร
<laughs> เหมือนรู้เลยเหมือนรู้ว่าออกไปเปลี่ยนชื่อ
เจอที่ต้นจำอยู่ข้างบนหนึ่งคน
นี่มาแล้ว
ใช่ป่ะ FUK อ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
FUK โอ้ย
พี่ไปอยู่ไหน พี่ไปอยู่ไหน
<laughs>
พี่ไปออกไปปิด
กูไม่บอก กูจะแอบเงียบๆ
พี่ไปอาจจะไม่
อาจจะไม่อีกแล้วเหรอ
พี่ไปอาจจะไม่เข้ามาก็ได้นะ
เราจะไม่จุกที่เดิมด้วยนะเพราะไอ้น้องนี้เซนส์มันดี
กับ FC อยู่เนี่ย
เซนส์มันแรงครับ
เยอะนะ
มันบอกว่าพี่ไปชอบจุกตรงนี้เหมือนรู้อะ
พูดแค่คำว่าครับอย่างเดียว
<laughs> แกคิดว่าฉันจุกตรงนี้ไม่ได้งั้นเหรอฮะ ฮึบฮึบจะเอ๋ งงดิ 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 ยังก่อนเนอะยังก่อน
เราไม่เป็นเราไม่เป็น
อยู่ไหนกันวะยุง ยุงมันอยู่ไหนวะ ด้านล่างหรือเปล่าเดี๋ยวแม่งคงมึงไม่ได้มากลายร่างมาสิงร่างกูอีกใช่ไหมเนี่ย เออยังครับยัง ข้างล่างข้างล่างเออแอบมาโดนตบเอือฝากลูกเมียก็ด้วย โชคดีประตูเปิด ประตูเปิดแล้วไปเลย ฮึดสไลด์ สไลด์
เฮล เฮลมี
สไลด์จุก
เฮล
Help me Help me
ลาก่อน
ต่อกูรอดเลย
ปึ๊บปึ๊บฟึบติดติดติดชิปอุ้ยลูกซองขอบฟ้าเจ๋งเฮ้ยได้ปืนมันตะไคแล้วนี่แน่โอ้โหขึ้นมาชั้น3เลยยิงแรงไปหน่อยอะ รอดเว้ยตายดิ <laughs> ไม่ตายเหมือนตอนแรกคือตอนแรกผมว่าผมน่าจะรอดนะถ้าเกิด เดี๋ยว ยุงมันหัว ยุงมันหัว โอ้แนบเนื้อแนบเนื้อแนบเนื้อยุงโอ้แนบเนื้อแนบเนื้อแนบเนื้อกูไปแล้วแนบเนื้อแนบเนื้อกูไปแล้วว้าย ว้าย ว้าย ไปหาปืนก่อนละ นี่แน่ airdrop ไม่น่าจะถูกเปิดแล้วมั้งแต่ว่า17คนว่ะคนเล่นห้องเนี้ย คราวนี้เยอะนะครับคราวนี้เยอะคราวนี้เยอะ เอ๊ะตอนก่อนก็เยอะหรือเปล่าแต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวหาโหลอีกหนึ่งโหล ฮัลโหล หนึ่งโหล แล้วก็ปืนพกขอบเขียวอุ้ยได้มาแล้วอ่ะ เจ๋งดีงามพระรามเก้า
Hello.
ไอ้น้องคนนี้ที่แย่งชอบแย่งปืนผม
ไทยปะเนี่ยคนไทยพิมพ์ในแชทหน่อย มีปืนพกขอบม่วงอ่ะเอาเปล่า
Nice.
เอา
เฮ้ยคนไทยวะเนี่ย คนไทยว่าเอาคนไทยพิมพ์ในแชทหน่อยกด
Hello.
enter แล้วก็พิมพ์ HII
ใครไม่ใช่คนไทย
enter แล้วก็พิมพ์ว่า TH
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
แต่ว่ามีหลง
บทอะไร
เราได้ AK ขอบทองเออไม่ใช่
เอาละ
AK ขอบม่วง
เฮ้ยลูกซองขอบทองไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันก็แค่ปืนกากๆอีกหนึ่งกระบอก
เรามี AK ขอบ โอเคก็แค่ขอบทองไงเอามาขอบทองไหม
ไม่เอากูไม่เอา <laughs> ตบแม่งเลยไม่เอา
เร็วเนี่ยตรงเนี้ยเห็นเปล่า หายพ่อเห็นแล้ว
ตรงไหน ทำไมน้องนี้ชอบคุยกับผมเหมือนรู้ว่าคือเขาไม่รู้นะแต่เขาเหมือนรู้อะหรือคุยอ๋อแค่คุยไปเรื่อยเฉยๆแค่คุยไปเรื่อยโอเคดีนะ นึกว่ารู้กันแล้ว <laughs> นึกว่ารู้กันแล้ว ยังเราจะเนียนต่อไปนะครับ เมียวเมียว อ๋อไม่เอาไม่เอาผมนึกว่าเมียวเมียวลองเมียวเมียว
ตำรวจเดินไปนะเขาขโมยเราไปแล้ว
รถไฟนี่ไงนี่รถไฟตกขบวนตรงนี้แหละที่เราต้องมา ฮึบ ฮึบเฮ้ย airdrop มีคนเปิดเหรอไม่เป็นไปได้ เป็นไปได้เป็นไปได้ อึ๊บ up and down ยิงนัดหนึ่งขึ้นไป ที่เดิม ที่เดิมเลยครับ เอ็กเค ไม่มีฟ้าเลยว่ะ เจ๋ง เจ๋งแล้ว เจ๋งปนเจ๋งตอนนี้คนเปิด airdrop 2คนนะครับตรงนู้น น่าไปจริงๆเลยเว้ย แต่แบบไปนี่น่าจะไม่เหลืออะไรแถมไกลซะด้วย500 เมตร500 เมตรเลยนะมันคือระยะทางที่รถไฟมันไปถึงสถานีปลายทางเลย แม่งไกลมากโอ้ เอาไงดีวะ เฮ้ย airdrop เปิดแล้วครับตอนนี้ เอาไงดี เอาดีไหมเอาดีหรือเปล่า จะเอาดีไหม เอาดีหรือเปล่าแถมเป็นรถไฟเหาะหรือเปล่าวะนั่นอ๋อรถไฟธรรมดาโอเค ยังอยู่ในชันชลาอยู่ ชันชลานี่ยังไม่ออก300 เมตรเฮ้ย ไปเอาหน่อยก็ได้นะผมว่า ไปเอาครับจากที่เพื่อนเปิดมันต้องเหลือบ้างแหละนะอย่างน้อยก็ ขอบทองปืนอื่นปืนขอบม่วงอะไรงี้ แต่เหมือนเขายิงกันอยู่อะ ไปเสี่ยงดีไหมวงมาแล้วด้วยไม่เอาแล้ว <laughs> กูไม่เอาแล้ว เห็นวงมาแล้วแบบชื่อหายไปหนึ่งชื่อโดนระเบิดนั่นไงตายหาไปหนึ่งตายไปสองแล้ว ชิบหายแล้ว เงียบๆจังเลยนะ รถไฟตอนนี้ออกตัวแล้วนะครับมีคนขึ้นรถไฟอยู่หนึ่งคนน่ะ ว่าแต่ ด่านนี้มันไม่ค่อยคุ้นว่ะไอ้นี่ด่านนี้ด่านอะไรวะ บอสอีกแล้วอะโอ้ อะไรวะ บอสอีกแล้ว เดี๋ยว รีบแป๊บข้างหลัง เปรี้ยงยิงหมดแม็กแม่งจริงๆต้องการแค่นัดเดียว เอ้ย หวัดดีเพื่อนโอ้แล้วมาเกิดใกล้ๆ เต็มหลังเลย โอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ยุงแปลงร่างอ๋อไม่ใช่ โอ้เต็มหลังเลยเมื่อกี้แสบคันไปหมดแล้ว นี่ลาดลาดลาด ลาดลาด มาทีเผลอเลยน้องน้องจะเล่นพี่ทีเผลอเหรอฮะ วื้อสไลด์กูไปละนี่แน่ อยู่หลังท้ายไว้ดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปะอะ ระเบิดระเบิดกว่าจะยิงโดนนะอีดาก โดนยากโดนเย็นนัก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกายร่างแหมเหมือนรู้ว่ามันกำลังจะตายก็เลย วาร์ปกายร่างก่อนเอาละตรงนี้ปืนโอ้โหไม่ใช่ขอบฟ้าเว้ยปกติมักจะเจอปืนพกขอบฟ้าแบบประปรายนะเนี่ยแต่อันนี้ไม่เจอ งั้นเอาโหลก่อนหนึ่งโหลหายไปหนึ่งโหลแล้วอ๋อ ไม่มี <laughs> เอ้ยโหล กูคน กูรู้มึงยิงเช็คแต่กลาดสมดแม็กน่ากลัวจังเหมือนแค่อะไรพี่ แค่อะไรพี่เดี๋ยวน้องไอ้นี่บอส เลือดเหลือหนึ่งหลอด หนึ่งหลอดหนึ่งหลอด เสียงตู้อีกแล้วชีพจรหยุดเต้นเหรอ เฮ้ยเปรี้ยง เฮ้ย นี่แน่ระเบิดระเบิด เหมือนเขากำลังนัวๆกับเฮ้ยบอสมี2ตัว อะไรวะ ตัวเดียวก็ลากเลือดแล้วมา2แล้ว ชิปหายแล้ว งั้นอยู่มันตรงนี้แหละ สบายใจ บอสคุมรถไฟแล้วตอนนี้มึงไม่ใช่คนแท้ๆมาทำไม แกมาทำไม รู้ยิงอยู่เนี่ย ระเบิดแล้วด้วย ระวังปุ๊บปุ้ม ฮัลโหลอะไรได้ยินหูไม่ได้หนวก เฮ้ยเมื่อกี้ ตัวระเบิดมันไม่ใช่ยุง มันไม่ใช่บอสเดี๋ยวแสงบนหัวแสงบนหัว ชิบหายแล้วแสงบนหัว อึบอึบ อึสะ อึบ อึสะ วายตกชิบหายแล้ว วายเกือบไปตกน้ำนึกว่าชะตาจะขาดไปแล้ว ขี่เรือไหมเพื่อนขี่เรือเล่นๆขำๆสนุกสนุก
บอสกำลังมาบอสกำลังมาระวัง
ไม่ใช่บอสเอื้อระเบิด
ร้อยใครยิงวะ
ไม่รู้ใครยิงว่ะแต่ไม่ใช่พี่แน่ๆเลยเอาโหลก่อน วงบีบแต่ว่าอีกไกลอยู่นะครับอีกไกลอยู่ เอาโหลเอ้ยไม่ใช่ เอ้ย บอสแม่งอยู่ตรงหอคอยโหล เอาละระเบิดลงแน่ตรงนี้
ระวัง
ระวังอยู่ ยิงมันเลย ยิงมันมันจะอ้าวเห็นเมื่อกี้เลือดมันเหลือนิดเดียวทำไมมันเลือดเต็มอีกแล้ว ขี้โกงนี่ไอตัวนี้ ขี้โกง ยุงบอกกูตัวเดียวกันนำซะ เอ้ยไปแล้วเอ้ย ปุ๊บลงน้ำแล้ว อึ๊บยิงจูก่อนแล้วโอ้ยวงมาแล้ว โอ้ คนตกรถว่ายน้ำตามรถไฟ โอ้เย็ดเปียสเอื้อ ชิป โอ้ยบอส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  บอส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  เพื่อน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 เรารั้งท้ายเอ้ยแต่รอดแล้วไม่เป็นไร ได้อยู่เฮ้ย เพื่อนเพื่อนแค่ฆ่าบอสได้แค่ฆ่าบอสได้อยู่รั้งท้ายไปก่อนรั้งท้ายไปก่อนเพราะบอสแม่งคุมหน้ารถไฟเฮ้ยยิงยิงยิงตายมันไล่ตามเพื่อนเรามา ยิงเพื่อนเพื่อน ตายไอ้เสียงวีนี่คือคนตายชิป ชิป ชิปครับ ชิปครับตายรัวๆเลยครับ รออะไรครับรออะไรเหมือนแม่เรียกให้ไปกรอกน้ำแล้วยืนนิ่งไว้ก่อน เดี๋ยวลงหัวบอสเลยครับ อะไรครับอะไรครับไปไหนแล้วครับเอ้ยหลังนี่หว่าแล้วเมื่อกี้หายไปไหนฮะ แปลงร่างเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้ายช่วยด้วย โอ้ย แน่นแน่นเนื้อเนื้อ สวัสดีครับ เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ครับ นี่แน่จะแดกกูในน้ำจะแดกกูในน้ำกูยิงมึงในน้ำได้นะ เพื่อนครับอีก38 เมตร เพื่อนเพื่อน เพื่อน แล้วก็รถไฟหนึ่งคนขึ้นมาแล้วโอ้โห หน้าสีปกติแล้วอ่ะบอสเฝ้าเลยเหรอ บอสตายครับ ผ่านเว้ย
โอ้โหหวานเว้ยอย่างมันเลยว่ะ เล่นอีกแค่ตาดีว่ะ โหที่สามว่ะโคตรโหดเลย มีได้ห้าตัว
ขนาดนั้นเลย ไปละ
เออเฮ้ยพี่ไป
<laughs> มีทีนึงไปแล้ว มันยังไม่รู้ โอ้ยไม่ไหวแล้วคอแทบแตก โอเคก็สำหรับ part นี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ